ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
นี่มันก็มีประเด็นว่า กลับมาใช้แอปเป๋าตังค์ดีไหมคุณไหมสิริกัญญาพรรคก้าวไกลบอกเห็นด้วยเลยแต่ทันทีพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยรัฐบาลก็บอกปฏิเสธจะไม่ใช้แอปเป๋าตังค์ไม่ใช้ของเดิมแน่นอนจะเป็นซูเปอร์แอปในแง่นี้คุณณัฐพงษ์มองยังไงครับจะควรจะกลับมาใช้เป๋าตังค์หรือจะพัฒนาแอปใหม่หรือยังไงฮะ
จริงๆตัดที่มาที่ไปของแอปเป๋าตังออกไปก่อนนะฮะเราวิเคราะห์ในเรื่องของความเหมาะสมทางเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเป็นรัฐบาล แล้วเราต้องการดำเนินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมมองว่าแอปเป๋าตังเป็นเครื่องมือที่ดีและพร้อมที่สุดณตอนนี้ ไม่ว่าจะดีในแง่ที่ว่าจำนวน user ที่ใช้บริการอยู่ 40 กว่าล้านนะครับก็มันพูดง่ายคือคนไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปใหม่ถึงเวลาก็แค่เพิ่มฟีเจอร์หนึ่งไปในแอปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของ infrastructure เองที่วันนี้รองรับปริมาณ transaction ได้แล้วมหาศาลนะครับในเรื่องของความคุ้นชินของ user ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนละครึ่งหรืออะไรต่างๆนานาก็ใช้ผ่านแอปเป๋าตังค์ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องที่พรรคเพื่อไทยพยายามออกมาสื่อสารว่าอยากจะใช้บล็อกเชนเพราะว่าทำ smart contract ได้คือเป็น programmable money ใส่เงื่อนไขเข้าไปได้ ล็อกรัศมี 4 กิโลเมตร จะล็อกรอบการหมุนกี่รอบก่อนที่จะไปขึ้นเงินได้ ทุกเงื่อนไขเหล่านี้ก็ทำบนแอปเป๋าตังค์ได้ทำเป็นบนลักษณะที่เป็น centralized payment ได้หมดอยู่แล้วเหมือนกัน
ครับจะกำหนดเงื่อนไขอะไรก็เขียนลงไปในแอปเป๋าตังค์ได้
ทำได้หมดเลย ใช่
ยืนยันไหมครับคนในฐานะพัฒนาแอปเป๋าตังค์ขึ้นมาทำได้ทุกอย่างเหมือนที่เขาบอกไหมฮะ
ผมคิด ว่าจุดใหญ่ๆนะครับคือสมมติว่าจะทำแอปใหม่ก็อาจจะทำได้แต่จุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมคือ 1. การพิสูจน์ตัวตนของคน 56 ล้านคนเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 56 ล้านเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ใช้เวลา เยอะเพราะว่าการพิสูจน์ตัวตนคือผมต้องรู้ว่าคุณเป็นคุณวราวิทย์จริงๆนะ ด้วยเทคโนโลยีหรือด้วยวิธีการยังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เป๋าตังก็ทำผ่านโครงการรัฐมาแล้วเป็นเวลา3ปีถึงจะได้ประมาณ40ล้านคนนะครับอันที่2เนี่ยกว่าที่แอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วรองรับคนจำนวนมากได้หรือรองรับ transaction จำนวนมากได้เนี่ย มันต้องผ่าน เหมือนกับว่าผ่านความเจ็บปวดมาก่อน ถูกไหมครับคือในทีมผมจะพูดบอกว่าคุณต้องผ่านนรกมาก่อนคุณถึงจะมาเจอสวรรค์ได้เพราะว่าถึงแม้คุณจะออกแบบดีแค่ไหนก็ตามมันมีจุดที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาอยู่เสมอเพราะว่า
มันไม่มีทางที่ธุรกรรมขนาดใหญ่ขนาดนี้มันจะ perfect ตั้งแต่วันแรก
มัน ไม่ clean เพราะคุณมองไม่เห็นทุกจุดจุดที่จะเกิดปัญหานี่มีเป็นร้อยร้อยจุดใช่ไหมครับแต่การที่คุณผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้วเนี่ยคุณได้จัดการแก้ไขจุดเล็กจุดน้อยหลายๆอย่างเพื่อที่จะรองรับปริมาณจำนวนมหาศาลนั้นได้คือคุณผ่านนรกมาแล้วหลายชั้นนะครับถ้าสร้างแอปใหม่คุณก็ต้องเริ่มผ่านนรกใหม่ นะครับอันนี้อันที่สองคืออันที่สามเนี่ยผมคิดว่า เรื่องคำว่า เป๋าตังที่บอกว่าเป็นซูเปอร์แอปที่ทำกันมาแล้วอะ คือการทำแอปขนาดใหญ่การทำโครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำแอปมันต้องมีทีมที่มาดูแลการจัดการรายวันนะครับ operation รายวัน การที่จะมอนิเตอร์ดูว่าระบบทำงานเป็นยังไงจุดไหนที่มีปัญหาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าการที่จะต้อง set up call center เวลาที่ คนใช้เนี่ยมีปัญหาจะโทรเข้าไปหาใครจะแก้ปัญหาให้เขายังไงเป็นรายคน
นี่เรากำลังนึกภาพจินตนาการถึงวันที่เริ่มให้โหลดแอปให้ใช้จ่ายวันแรกๆเนี่ยนะต้องมีทีมหลังบ้าน
ครับ ครับ ต้องมีทีมหลังบ้านขนาดใหญ่เป็นร้อยคน
รัฐบาลบอกว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยทำเองไม่มีเอกชนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนคุณสมคิดมองออกไหมครับหน่วยงานรัฐ
ก็ทำจริงๆผมคิดว่าถ้ามีคนจัดการมันทำได้ทั้งสิ้นแต่มันใช้เวลาในการเรียนรู้ เพราะถ้าไม่เคยทำมาก่อนมันก็ต้องมีA B C ใช่ไหมครับบทที่1บทที่2บทที่3แล้วก็ต้องผ่านนรกขั้นที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่ 3กว่าจะเรียนรู้ไปถึงจุดที่จะเราใช้บริการได้นิ่งจริงๆ
กว่าจะนิ่ง เข้าใจแล้วคือเมื่อเขามี2วัตถุประสงค์1คือดิจิทัลวอลเล็ตผ่าน
ครับ
ไอเทคโนโลยีบล็อกเชนกับ 2คือวางโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิทัลผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยถ้าเป็นไอเรื่องที่2ใช้เวลาค่อยๆพัฒนาเนี่ยอันนี้คุณสมคิดเข้าใจได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เห็นด้วยแต่พอจะเอาเรื่องบล็อกเชนมาทำกับการทำธุรกรรมจ่ายเงินโอนเงินกันเนี่ย
ใช่ครับ
มันมองไม่ออกแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปทำแอปใหม่ถ้าเขาต้องการจะให้มันเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ต้นปีหน้าจะต้องใช้แล้วเนี่ยมันควรจะแบบพร้อมแล้วก็เป็นความคุ้นเคยของประชาชนอยู่แล้ว
ใช่ คือเขาบอกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวใช่ไหม แต่ถ้าปืนมันด้านไม่ได้สักตัวนะ เพราะฉะนั้นต้องแน่ใจว่าปืน
ถ้าเริ่มต้นไม่ดีไอ้ที่จะหวังว่าจะวางโครงสร้างพื้นฐาน
ต้องแน่ใจว่าปืนไม่ด้านต้องแน่ใจว่าปืนยิงได้